เอา
อ่า ลูกสาวไปน่ะ ความสวยกับสวยกว่า ผู้เจ้านี่โอ้ยจะมาเป็นยังไงดอกเลย แต่งตัวกินง่ายโหด
เออ
เจ้าดิ
คอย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 กะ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 ลองเพลงเป็นคือกัน
แต่ว่ามึงยังสีตายอยู่บักผีมึงสีดอกเพศเป็นในจังไหน
ไปปัดปัดอยู่แถว สารครับ อุดร ที่หนึ่งเหมือนได้
ว้าย แต่ว่ายังข้อตายอยู่บักผีกินเมือง
ปาด อีนี่ดิ
ปัดสาสำนี แม่คอยปั่นมากับมือ
โอ้
ไอ้
ส่วนมันจะได้แต่ละประโยค
หูจักแม่คอยว่า
ผู้ใด
หลอดปอดแดงนั่นน่ะหูจักว่า
เดี๋ยวก่อน
หลอดปอดแหก
ไม่ให้เท่าๆนั่นตี
ลูกไม่ใช่หลอด
แม่น
อันหลอดไม่ให้นั่นตี
เออ
โอ้ย
ไม่ให้ละ
สามัคคีกันเนาะไม่ให้นะเละๆเนาะ
อ่า เพราะยังเนี่ย
จ้า
โอ้ตอนนี้ตุนตา
มาบ่ แม่มาบ่มือนี่
มามามาเดี๋ยวเจอ
เออ
แม่เจ้าผู้ใดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
โอ้ย
เออเออ เออเออ
คุณคุณนายอยู่ใส่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ่า
เป็นจังจังไหนจังพากันมาตะเวนเถอะ
เอา
กินข้าวแรงเหรอตีแม่
มาเตเว่น มาเตเว่นกับว่ามาเตเว่นขันมาเด็กไปให้ยังอยู่คือมาเด็กแท้ปัดว่าอยู่หัน
ขันมาเดือกที่บุ้ยหมองจอดเดพอ
เป็นยังไงจะว่าสั่น
เอาเขามาบางอันนี่ทางข้างหน้านี่เริ่มจิเต็มเบิดแล้วนะคะ
ปาดคนสิเขามาดิ
ฮะ
คนสิเขามาหาเฮาดิ
บอกเขามาซื้อแล้วกินอยู่ทางผี บ่เกี่ยวกับเฮาจักเมตร
บ่ได้ โอ้ยลูกดีใจว่าสั่น
ก็สิ ก็สิมาซาไว้อย่างเดียวพอ
ไปยัง
ออกมาถ้าหาโมงแรง
อ่า
คอยวนขึ้นทางด่วนประมาณสิบหกรอบ ขึ้นไปเสียค่าทางด่วนให้เขาเทละร้อยเทละห้าสิบ
เอ อผู้ยักใส่แน่เงินน่ะนะ
เบิดแล้วละเงินมาขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
ซุ่มทางด่วนเอาไปแดกไปเลย
คือได้ยินเอามาหลงท่องหลงทางตัวทิพย์ตัวแดนไป
ลงไปเบิดพวกก็คอยเดี๋ยวมาจะเกียร์กรุงเทพ
เอาสิ
จ้ะ
ลองลำทำเพลงเปลี่ยนปะ
เอา กะล่าตัว
ฮะ
ล้ำก็เป็นอยากฟังล้ำบ่
อยากฟังลำ
อยากอยาก
อยากฟังของอ่าปล่อยไฟมาเลยพ่อน
อ๋อกรลำในในกร
ไอเวน
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
เออ
เอาจากน้ำเสนออันนี้เคยฟังบ่พอ
อันไหน
เอาเลี้ยนมาแต่พ่อขอนแก่นกูเดี๋ยวนี้
เนี่ย
โอ้
จากมอขอขอนแก่นเลย
ลูกศิษย์คุณแม่อุดมศิลป์หมอลำวันพ้นท่องสถิต
อ่า
อันป้านี่สู้หูจักบ่
เอา
บ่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 หู
อืม
อ้าวไปฟังจังหวัดหนึ่ง
อ่าเป็นอ่าลำลำเดินนะคะ
โอ้ยบ่เมื่อย ยืนน้ำยืนก็ได้หมดเลย
ใครก็แลนดูดอกสนะ
เอาเอาสิเอาสิพยายาม
กาติดก่อนสีพระดอนสับพี่
อ่า
พร้อมหรือไป
เฮ้ยสร้างว่าแต่เป็นพร้อมได้ไหนคุณอ่ะ
นางคานเขาผู้เขาผู้เตยเลยลวงนางคานเขาโอ้เออเออ
ไม่อย่างอีก
เขาก็เลยผูกเขาไม่ได้กันละ นางคานเขาผู้เตยเลย เอา
เอา
มาเพิ่มมาแล้ว
เออเพิ่นสับไส้ให้ไหม
เอาเอาเอาพ่อบอกไม่คืนหยุมเศร้าหีได้จากบาทเลยจ้า
คือเป็นน้ำข่อยว่าว่ากันนี่มันก็เลยอันนี้ว่ะ ที่ใดล่ะ
โอ้ย นี่น่าคุณป่วยตัว
เอาแล้วบ่ได้พ่อแล้วบ่
เอาดอกกระเจียวดีกว่าพี่
เอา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 
ว่าตอนบ่คือ
เอาเกินเกินเกินมาพร้อมกันได้
ยังอยู่บ่ได้เนี่ย
เอาเกินแหละเนาะ
ไม่บ่ลืมบ่บังบ่บัง
เต้นได้บอก
สาวน้อยนี่นี่สาวน้อยนี่นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอาเอาเอา
ปาดขมวนแท้
อันไหนว่าอยู่
ก่อนงามตัวละเนาะ
เอา
ไก่ตัว
นี่บางคนมาบ่เป็นแต่ได้คือตอนเนาะ
หลังฝนตกห้อยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอยฉันสี ละดอกกระเจียวเริ่มจูมจี ฝนปีหลีขึ้นเบิ้งฟ้า ยามเดือนหาตั้งท่าบาน ละคิดเห็นเด้
นี่เห็นยัง
คิดเห็นสาวผู้นั้นที่เคยหักดอกจริงเจียว
ว่า
เคยเดินห่วมทางเที่ยว ป่ากระเจียว แต่ข้าว นั้น
คันบ่แต่งตัวเท่าน่ะสิม่วนกว่านี้อยู่
ฮะ
มันแต่งตัวเท่าโคตรทางคนก็เลยเป็นสีสั้นๆเอ้า ศิลปินตลกน้องบอยเบิกบานตอนนี้รอบนี้รอน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาลำในเวที
เอาลูกแม่ลูก
ครับก่อน
ฝนต ลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยหำดอกม่วงคิดฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนตอนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับฝนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับ ฝน หนีไปหมดไปแม่งกี่ต้นอยู่ใสแล้วเนาะอุ่นหนีไปหมดไปแม่งกี่ต้นอยู่ใสแล้วเนาะอุ่นหรือแม่คุณมีบุญคงอยู่มีสู่ผู้รวยย้ำบุญช่วยบ่ย้อมบวยมาหาเรื่องหัวหน้าบ่เดียวคือเจียวดอกกระเจียวก็เลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวให้เจ้ามาเกี่ยวย้ำฝนเที่ยวกระเจียวทรงยิ้มไฟเจ้าอยู่หน้า ลาทินดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวคืนเบิ่งเอาเจ้าลืมแล้วบ่หัวหน้าป่าเคยพักเสาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเก็บฝากอ้ายยามแลง ไปท่าแป้งต้องแต่งทรงผมเลยมากลมมาซองไปท่าแป้งต้องแต่งทรงผมเลยมากลมมาซองเอาทำน้องเดี๋ยวลองไปแล้วลืมสู่เกาหลังเอาใจตั้งคืนต่อล้อหายย้ำเดินไกลให้หน้าหรือเขาซ้อมหาเจ้าก็เห็นเงาจักหน่อยทิมกับบอกกาหน่อยตอดเงาเยยอยู่หลอดทาง ทางที่เคยเที่ยวโอ้แม่ดอกกระเจียวลืมพักนาแล้วแล้วหรือไร ฝนตกลิ้นย้อยให้คอยน้ำตาไหลบ่หูเจ้าอยู่จังใดเฟซไลน์บ่ทักมา เน่ ไปแวอยู่ใส่นอนอไปแวอยู่ใส่นอนอไอมาคล้องขาน้องคือเก่าว่าดอกกระเจียวน้องไปเที่ยวร้านเจ้าซึมเศร้าอยู่ผู้เดียวเก็บดอกกระเจียวเหลียวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ ชมตู อยู่ใส่ นอ
ไปได้มา
อ่ะส่งต่อลูกด้วยค่ะกุหลาบแดงค่ะ
ผู้ใดละสิลองมา
เอาเจ้าอีแม่เจ้า
ฮะ เนี่ย
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไท
เสียงผู้ใด
น์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
โอ้ยเสียงทำหนาแม่
คิดถึงเธอไม่มีวันเลิก
แม่แท้
กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คน เพื่อเป็นเด็กหรือเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามโศกมันคงผ่อนคลาย สิบสี่กุมภาพันธ์ น้องคืนเคยมาถือดอกไม้มาให้ซื้ออย่างที่หอทางหอยนั่งคุยกันเคยห ตามความเป็นรักนางจังได้คือบ่ลืมละดอสารเด้อที่พอละวันนั้นหนึ่งไป
หัวใจไม่พอพี่นางคนรักแสดงคนรักวาเลนไทน์เรื่องเจละของพี่สบายเรื่องเจละของพี่สบายไม่เป็นกระต่ายละไม้ฉันก็ยอมยอมมาได้สลดละมาได้สลดละจอมทำบนฟ้ากระต่ายยังปาถนากระต่ายยังปาถนาวันนี้กันทาจะลงลงเออดิน
ว่าจังไหนสาวสวย
ไม่สิ่งที่พี่ขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่เป็นสิ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนพระจันทร์เจ้าลงเบิกบาน
ขึ้นมาบ้านไหลเห็นสัตว์มันก็ขึ้นมาบ้านไหลเห็นสัตว์มันก็ก็เห็นหน้าจอส่งโลกอย่ารอให้ขึ้นพอหลังคนส่งเดินนั่งให้ขึ้นพอหลังคนส่งเดินนั่งเจ้าจะรักว่าใจหาส่งเดินนั่งรอให้ส่งคืน อย่ารอสา ได้ข่าวว่า มีหูมีหัวเป็นตำรวจบ่ น้ำตาจ้าหน่อยจะบาดนะอาจารย์ อ๋อลูก
พ่อพ่อ พ่อ พ่อได้หรอก
บ่ได้ครับ
พ่อได้พ่อได้พ่อได้
บ่ได้บ่ได้
พ่อผ่านเลย
บ่ผ่านเลย
เจ้าบางทีมงานข่อย
ครับ
นะ
เนาะ
ขันพ่อสำนีโอ้ย
พ่อเลยสักนี่แหละพ่อ
อ่า
อันเสียงพ่อฟังอยู่ในหนังหนาว่าเป็นตะเบิงเนี่ยสูง ให้ให้ให้ฉันเบิงพวกเป็นพวกเขาจบจบงามซะนะพ่อเนาะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกข่อยเบิ้งลูกข่อย
โอมาแล้ว
เบิ้งทีมงานข่อยนี่คือ เหล่าศิลปินทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับสร้างสรรค์ความสุขให้กับแฟนๆ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่างอีก
หลวงพ่อยังมาบินบาทเดิมเฉยๆเลยโอ้ย
ไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ปาด
เจ้ากระไดเนาะ
พ่อแมน
ผู้จักว่าผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดคะ
พระเอกหนุ่มนิสัยดีฮอตดี้ทวีศักดิ์
โอ้ตรงกันตรงกันขามเลย
เออ เออ
ตลกอันนี้ตลกสาวนิสัยเสีย
โอ้ต่อไปดิ
อะ
ต่อไปว่างดิ
ว่า
ตลกสาวนิสัยเสียเราไม่ยังมันเนี่ย
เอาซื้อข่อยมันบ่คลองทางไม่สนะ
ว่า
มันต้องสระออยเนาะ
เออ
ซื้อข่อยออยเอาตั้งให้ข่อยเนี่ยพอ
เออเออเอา เจ้าบ่
สระออยแล้ว
นางเอกสาวผู้ไม่สันทัดทางเรื่อง
ฮะ
บอยเบิกบานใจข่อยว่าตัวเนี้ยมันบ่ดี
มาบ่คลอง
ขอไปจังหวะนี้ ไอ้ซ้ำนี่พ่อพัน ฝากมันยังลูกชายข่อย อันนี้คือพระเอกโก้ ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้น้องโก้มาที่น้องสกาเอาบาเลยดิ เออฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับต่อมาที่ปอมแปมอธิพรครับ เดียนัชชา ครับน้องแก้มปนัดดาอดีตสาวจากเมืองชัยภูมิอดีตสาวจากร้อยเอ็ดโซเฟีย ครับ ฟ้าใสสถาพรครับเอาบัดนี้ฝากลงส่งตอนกับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยบรรยากาศความสุขความสนุกสนานความสุนทรีตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปขอนำพาผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในช่วงเวลาต่อจากนี้ม้วนๆกันได้แล้วครับ
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่โฉมยง ดำรงความเออรักไว้อะไรหลักหาเช่า
เป็นยังไง
ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไกล เมื่ออะไร ให้นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เอาพี่น้องลุกฟ้อนลุกยาวน้ำกันเด้อ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน ส่งกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ป้อนพี่น้องป้อนขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม ขอบคุณครับ สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนองเจอไส้ที่ถือดอกไม้มาอยู่สื่อยังคิดเบิ่งคักเขานางคุยกันเด้อหัวลงปันความที่ร่างนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อวัดนางแม่ไข่ ตัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์มันคิดของพี่
สบายลงจิตละของพี่สบายเพราะเป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอมสองเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นต้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่มีซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง วันในเขาช่างเจ้า จงคืนมา เอาป้อนพี่นางป้อน มาแล้ว ขึ้นมาบาหลังเฮือนสันวันเก่าขึ้นมาบาหลังเฮือนสันวันเก่าเขาเป็นหน้าเจ้าคือเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเนื้อนะให้ขึ้นพ่อคนส่งเนื้อนะเงินเขาฝากใจส่งขึ้นเนื้อนองให้ส่งคืนเดินนางนอง ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าเวทีพี่น้องท่านหน้าในสดน้ำด้วยครับเด้อ พี่น้องอยู่ภายนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาได้แล้วนะพี่น้องเด้อ พอสอเธอเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจไอ้ในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความหาส่งไปจะพอสอไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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 แต่เจ้าเพียงลืมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาตัวโกยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบ้า ไหนบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาน้ำตาที่เต็มสองตาบอกเวลาแล้วคงลายใจ การเลยไม่สิบ่มีไผมาใกล้แทนที่คำเดียวเท่านี้ที่เคยโอดต่อกันจากเมื่อนั้นที่เคยมาโทรหาให้รักษาตัวถึงขนาดหมายใจซ้อนอาวรณ์คำเป็นทีเป็นที่ดีบอกคงโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนใจ ยืนร้องไห้แทบบ่ออกว่าเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันบ่สร้างไว้ทำเจ้าแพ้อายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ ที่บอกมีภัยให้มันเสียเวลา ก็แค่คิดร้องกะละอกหักแล้วนะ ที่มีไพ่น้องมาช่วยคอยซับน้ำตา แค่รอสอลีลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ พอสอสิบนเวียนเวียนพอสอสิบนเวียนเวียนเดือนจากที่เดือนเชียงใหม่เชียงรายเอามาสารความห้าเปียปีบ่เคยเกิดที่ลบลืมพอมีเปิดที่จะพ้องยังจับใจถ้ากลับมาปานป่าแดงใจละกำพอปานป่าแดงหาลงแห้งแห้งแห้งใจ แห้งใจ อาย ขอบคุณแล้วก็น้ำใจครับ
เดินทางถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเร่งเร็วไว ส่งงานก่อนลำดีสาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดน้องเดียรัชชา
เด้อแม่เด้อ ไม่ได้รักเลือกอายมาจากอายและฝั่งไทยที่สาวกลับมาก็เมื่อห่างยาวเพราะทำไมกินใจสาวลาวกินหอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหวพระเจ้าพระลมไอายพาเดินชมอีสาวลาวอิ่มใจยำนั้นละกินหอดบ่ไหวแต่ละสั้นละกินหอดบ่ไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวลองลำคอคอนคงไหลลงยาวๆยานเพื่อหัวใจผู้บ่าวยานเพื่อหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวแล้วไปแน่สาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีเงินดอกก็สาวลาวบ่าวไทยลำของเราจะมาของใจแต่ในละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจ สอง เฮา ลุกขึ้นมาก่อนเด้อคุณแม่เด้อ ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวลองลำคอคอนคงไหลลงยาวๆยานเพื่อหัวใจผู้บ่าวยานเพื่อหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวแล้วไปแน่สาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีเงินดอกก็สาวลาวบ่าวไทยลำของเราจะมาของใจแต่ในละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจ สอง เฮา ขอบพระคุณค่ะ
ส่งความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มน้องใหม่ครับสกายธนกร
ที่ไฟเออลงสะเดือนแต่งงานน้อง ก้มลงผูกเนื้อทองน้ำตาน้องเอผูกแขน แถมยังอิจฉาเจ้าบ่าวสูงดาวลำรวยผัดแฟนเรากับพี่แดน แท้อที่งาน วันแต่งงาน รอคนการจอดทางรั้ว ยกทางถ้วยเข้าครัวสาวคงแขนแบ่งจนลา ตกกันเจ้าสาวเจ้าบ่าวเห็นเราเขาเปิดไปหอมเลยเกิดคนงาม ที่ยอมน้องใจ ผมแขนผู้ใดผู้คนตั้งแต่ยศรถไฟผู้แขนผู้แขนแฟนละของสองเจ็ดผู้กับคนละเขาเด่นใจกว่าสันเทไว้ผู้เคยน้ำตาเอาเอวาเทียบตกเหลียวแดงเขามีแฟนละคนรวยมีเงินเราตรงเล่นละก็ตรงหายเก็บเอาไปผู้แขนจับจันต่างก็มันเลือดกันไปหมดน้ำตาโยน รถไฟ ผู้แขน แม่น้องจ๋าบอกว่าเงินดอกไปคงบอกบอกน้ำตาไอ้บ่ลดบ่ลดน้ำตาไอ้บ่ลดบ่ลดน้ำตาไอ้บ่ลดบ่ว่าได้ลดน้ำตาไอ้บ่ได้บ่อยากให้เจ้าบ่ามิตาบ่อยากให้เจ้าบ่ามิตาไปตามทางคนทนที่บ่ทนเป็นกรรมกรรมเป็นกรรมแล้วทำมาทุนมาต่อมาต่อละแม่น้ำตาน้องงามผูกแขนเพิ่นแขนเพิ่นและแขนเพิ่นแขนเพิ่นแขนเพิ่นและแขนเพิ่นแขนเพิ่นแม่นางเอ้ยยนน้ำตาละยังมาทันได้เอินอะไรจนพออยู่ได้จนอะไรจนพออยู่ได้จนอะไรจนพออยู่ ที่ไฟรอน้ำตาบอกก่อนผูกแขน อยากหาคนผูกแขนถึงอยู่เราเขาแทบสุด วันนี้แฟนเราเขาแต่งเสียแรงเรื่องใจปวดน้ำตาแทบหลุดสุดลงได้งาน ผูกแขนน้องตามุมดูทั่วเวลตัวน้ำตามันหยดเสียงไปพ้นรถไฟผูกแขนที่ให้แฟนเอาเขาเขามองดูอยากเป็นผู้มาต่อเจ้าบ่าวตอนเจ้าสาวให้ตายเกียรติแดงอยากจะแปลงเป็นนกอินทรีลงคนดีไม่เป็นของเราอยากจะแปลงเป็นไดโนเสาร์หากตกเยานี้ตอนผูกแขนอยากข้าวแฟนน้อง โยนลนดี ขอบคุณครับ
ฝากลูกส่งต่ออีกหนึ่งนางเอกสาวน้องใหม่หนึ่งสาวจากชัยภูมิน้องแก้มปนัดดา
สวัสดีค่ะ โสดชั่วคราวหรือไอเป็นเมาเปียเพลอมาเอวเด้อน้องยังเป็นเพศสมเมาแฟนแฟนอยากได้เป็นแฟนแท้ละมามองสายตาประสันภาวะหัวใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นเป้าแฟนเธอ บังแล้วเด้อโอ้ยไออย่าเทแรงลายโอ้แฟนแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนใครบ่อาย เฮ้ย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  เฮ้ยให้บ้านได้น้องคุณพี่เฮ้ยให้บ้านได้น้องคุณพี่น้องสิเอาแบบนี้น้องสิเอาแบบนี้ถ้ามือซี่ว่าจองบ่ต้องขอให้เป็นโสดบ่ต้องขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดโสดในทานแน่แม่กันนับจะบังพัดตามแค่กันนับจะบังพัดตามแค่ให้เป็นจริงแน่แม่ไอ้อยากเป็นแฟนไทยรู้ไหมว่ามันต่ำ รู้ไหมว่ามันต่ำตึงตึงนับสองนับหนึ่งเราไปเจอหัวใจอย่าเอลงแซงหัวใจอย่าเอลงแซงหัวใจคนไรหัวใจสิผิดไผ่หรือบ่ไม่น้ำจองมาตำต่อรบกวนไม่น้ำจองมาตำต่อรบกวนไอ้บ่มาเป็นตัวในเด้อจ้าอย่าเมินเป็นหัวมันก็น้อยอย่าเกินไปตามสาวหมอลำคือน้องคนพ่อแย่ อยากเอาใจก็อยากแต่พอเธอเป็นสวนมาต่อตะวันหัวใจ ผิดผู้ใดว่าไอ้ผิดไผบ่นอ ผิดไผบ่หรือว่าสิทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดอยากโสดสิดีต่อใจ หรือแฟนใครหรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลาย นะ ขอบคุณค่ะ พอใจละมันต่ำใจตึงพอใจละมันต่ำใจตึงอย่าตึงแขนอายเขาใส่ดึงอายเขาใส่พี่ไผ่ละพี่ไผ่อยู่บ่อายมันพี่ไผ่อยู่บ่รออายผู้ไม่มานะคนไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่านะคนไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่าเดี๋ยวเขาแล้วก็คอยอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อายเออ ขอบคุณค่ะ
ส่งงาน
เป็นพ่อสวัสดีค่ะ
ก่อนรับที่ปอกแปดพันพอ
เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นหวังหอยเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมกอดหมอนข้างห้องชายแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไม่เรียกเธอเลี้ยงแล้วจึงไม่มา น้องนางเอามือคำค้าหัวใจพลอยดังโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันแก้วรักเขาข้างเดียวเดียวเบิ่งหน้าเขา แม่ แฟนรักแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ โอ้ยตอนแรกเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเดผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีโค มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายมันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังที่สมใจเจ้า มันบ่เอายามาขอมามันและแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าก็แล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังเป็นเสียแห้งรอ ได้สู่ขอก็ยังหา สวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี น้องอิงนะ
ขณะนี้การแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่งมอบความสุขกับแฟนๆ เดินทางมาถึงแล้วจากโอเอลังเลใจ หรือว่าซื้อตั๋วเดินทาง
เดี๋ยวเบิ่งหน้าของตัวได้ไหม แฟนรักแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ โอ้ยตอนแรกเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเดียผู้ชายทุกรายจะชูชีคอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังที่สมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามันแต่แห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าก็แล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแห้งรอ ได้สู่ขอก็ยังหา
แม่สร้างน้อยแม่สร้างน้อย มาแล้วมาแล้วสาวน้อยรุ่นไทย